เอาสบายดีเด้อน้องปลาเด้อ
สบายด
อ่าเฮ็ดหยังบัดีนี้
พูดทำไม
สบายดีน้องเตี้ย
สบายดี
อืมมันได้อันนั้นบ่หน่อไม้นะ
โดย
พี่ลึก อ้าตกไงทุกคนผู้น้ำไหล อันนี้บูป่าบูดอนมานี่ อืม
น้องปลาพาลุย
เคยมาหาอยู่บ่น้องหลานนี่นะ
บอ
บ่เคยจักเทื่อ
โดย
มามื้อนี้เป็นมื้อแรก อ่าทุกคนเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ อ่าอยู่ป่าอยู่ดงแล้วทุกคนเลย อ่ะกากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบาศิลัดโมสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาศิลัดอีกแล้วทุกคนเลย อ่ะโอเคเนาะทุกคนมื้อนี้บาศิลัดก็ <coughs> มาที่ อ่ะห้วยห้องหรือว่า ป่าไม้นี่แหละทุกคนเด้อก็เนื่องจากว่าอ่าน้องปลาเพิ่นว่ามาหาเนาะ มาหาหน่อหาอย่างนี้แหละทุกคนเด้อหาหน่อไม้เนาะ มานี่แหละแต่พูดว่าน้องปลาอยู่ไสแล้วนี่ทุกคนเด้อ อืมเพิ่นได้เดินทางมาก่อนพร้อมกับทีมงาน YouTube เฮา พี่แหละทุกคนพี่มาอ่ะ ตามป่าตามดอนเนาะมื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศทุกคนเลย อ่าอยู่ไสเนาะน้องปลาบัดนี้ อ่าโตบรรยากาศทุกคน <coughs> โอ้เนาะทุกคนอยู่พุ่นเนาะ ป่าป่าไม้นี่คือหลายแท้ทุกคนในบัดนี้ อ่ะจังใดก็ฝาก เอฟ ซี หลายๆคนเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บาสรัตในเด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บาสรัต ในคลิปต่อไปเนาะ ป้าต้นอย่างทุกคนคือใหญ่แท้นี่ ผู้ ป้าต้นนึกว่าใหญ่ ลึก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  อ่าต้น อ๋อสบายดีเด้อน้องปลาเด้อ
สบายด
อ่าเฮ็ดหยังบัดีนี้
พูดทำไม
ขุดหน่อไม้
ป้าหาหน่อไม้บัดนี้เนาะ
กดกองมาปลูกเลยคนเห็น
มีก็เอาของมาปลูกไว้บ้าน
มันมีมีก็เอาก่อนแล้วแหละ
ไปกินที่นะ
โอ้เห็นอยู่บ่บัดนี้นะ
ไม่เจอเลย
บ่เจอเลย เด้น้องเตี้ยสบายดีน้องเตี้ย
สบายดี
อืมมันได้อันนั้นบ่หน่อไม้นะ
โดย
ป้า คือเป็นแต่การปอกแท้เนาะ
จากข้างกู
ป้าบรรยากาศมานี่ทุกคนเลย นี่
งานนี้ต้องกล
ยามนี่มันจะ
งานนี้ต้องบุก
แต่ว่ามันบ่แม่นยามยามมัน
ชอบแกอยู่เราไปนี้
ลึกทุกคนเลย อ่ะอยู่ตรงไหนตรงหน้าพี่แหละ มีแต่ป่าไม้ มีแต่กอหน่อไม้แต่ว่าบ่มีหน่อไม้เนาะ
มันบ่งามหลังห้องหลัง
ยังเอาน้อยก็สิเอาบัด
เอาได้ไหมล่ะ ขนมพ่อเก่งเนาะ
น้อยก็เอาไปเลยบัด เมื่อปอกกินอย่างมันนั่นน่ะคือกะมันบ่
มาปอกกาบมัน
แต่น้ำน้ำน้ำสร้างลงไปทางพุ่นบ่
น้องกุลยาน้ำคือสักเจ็บ
น้อยนึง เบิ่งหาละ
หน่อยรีบขาดเครื่องเลย
ขาดเครื่อง
ปลาตัวน้ำไหลคือเป็นตาย้านแถวบัดนี่
เคยต้องหาที่ว่าน้ำห่วยอยู่
พี่ลึก
เคยบ่เลิกบ่
ปลาตกไงทุกคนผู้น้ำไหล
ถ่วมว่าหัว
อ่ะทางนั้นก็เป็นขัวเนาะทุกคนเนาะ
เมื่อเลย
อ่ะเป็นสะพานข้ามอันห้วยนี่แหละทุกคนเลย อ่าห้วยห้องคลองน้ำเนาะทุกคน ปลาเป็นตาย้านแต่น้ำไหลนี่ก็
ว่าเลิกแล้วเนาะ
อือฮึ
ยังได้งานไหม
เวลาฝนตกยังช่วยอยู่ว่ามีล่ะ
ไปไปทุกคนปลาตัว
เรื่องงานเหรอวะ
อ่ะ อันนี้บูป่าบูดอนมานี่ อืม
น้องปลาพาลุย
ตั้งฉายาเพิ่นใหม่ก่อนเนาะ
มาหาหน่อไม้ให้กับถ่ายคลิปเนี่ยมันก็บ่มี
น้องปลาพาลุยพบกับอ่าสาวไลพาเลาะ
ถ่ายมาหาหน่อไม้
<laughs> เข้ากันเลยวันนี้
เข้ากันเลย
เจ้าเมยกับบ้านป่าเนาะ
เออ
สมซื้อพาเลาะเลาะเนาะ
เออ
บอกเคยมาถ่ายคลิปกับน้องที่ไหนน้องคือไปถ่ายคลิปกับเพิ่นพามา
เออ
เบิ่งผู้เบิ่งบอลเพิ่นจับหาหน่อไม้กันทุกคน อ่าจะสิเห็นหรือบ่เนาะแทงไปซื่อๆเพิ่นน่ะ
ใช้สิบ่มีดอก กระโดดลงหัวไม่ถูกเลย
ทุ่ม
เอ้า
น้องเตี้ยทางใดน้องเตี้ยนะ
เนี่ย
เคยมาหาอยู่บ่น้องหลานนี่นะ
บอ
บ่เคยจักเทื่อ
เนาะ
มามื้อนี้เป็นมื้อแรก
แม่น
ป้าสิมานอยู่บ่บัดนี้เนาะ
บ่ช่องดอก
บ่ส <laughs> บ่สสิได้กินแล้วนี่เนาะ
เด้อ
อืมเบิ่งเบิ่งกอเพิ่นหากะ พกขึ้นจังนี่ทุกคนเลย
นี่เขาเอิ้นหน่อไม้ยังนาง
ทำไมกะสะ
หน่อไม้กระซะ
หน่อไม้กะสะ
ตัวว่าสะแล้วเนาะสะสมัยยังบ่เห็นอยู่เนาะ
เออสะเขี่ยหานี่ โอ้แทงไปถือเอาบ่ถือก็ บ่เอาพุ่นน่ะ
เตรียมหาหน่อไม้ต้องเอายาวๆแล้วแต่เก่า
ยาวๆเนาะนี่ฉันโพดคือคนทางไหนเนาะ
ทุกคนเลย
ฉันคือคนเนาะน้องละ
แล้วเนาะคนกระสัน
ไปสะไป ไปเบิ่งบ่น้ำสางเนาะเขาก็เคยเห็นได้น้ำสาง
ไปไปกอใหม่กอใหม่ อ่าทุกคนหากะ มีแต่กอไม้แต่กะบ่มีดอกไม้เนาะ
ขออนุญาตหน่อยค่ะ
ค่ะ ได้เด้
นั่งกระหมก
ดูทางทีมงานเนาะ คนบักเลอบักหลายเนาะเสียมันเดียว
น้องปลาขออนุญาตเข้าไปคุดก่อน
ใครเหียนี่ฮะ มีทงยางเหียบ่บ่บ่อย่างเขาเหีย
มากินทงแดง
เนี่ยน้องปลาเนาะตัวใหญ่
อย่าทงยางทงทำไมเห่บ่เนาะ อุ้ยนี่ตัวนี้นั่งน่ะนี่สามยอดนี่
สามยอดก็
เออสามโตสาม
คือสิใหญ่
น้ำปลามังคุด ได้สามโตอยู่ในนี่ก็เออ
ยอด เจ๊ทักลูกกับแม่นะ
เดือหลังด้วย
โดยโดย
วันนี้สามยอดเนาะโอ้ยทำเอากอเดี๋ยวเด็กพอแกง พอแกงแต่บ่พอกิน
ก่อนน้ำมันอยู่จะระเบิดเลยเนาะ
น้องปลาพาลุยมื้อนี้
ลุยปลาหน่อไม้
กินก็ยักษ์
ต้องคุดไก่แม่มันอีก
คุดเผื่อเด้
สาวนุกบ่เคยหาบ่
เด้ทางพี่นะ
เคยอยู่แต่ก็ไม่เคยเห็นขนาดเขาพูดขนาดนี้จะมาโกอยู่พี่อืมได้ใหญ่เติบเนาะ
อ่าได้แล้วบัดนี้ทุกคน โตดหนึ่ง
เออบ่ลูกบ่ให้
พี่มั้ง
ดู
คือได้ยินเสียงห้อง
เรียกแต่
จ้าเผื่อวันนี้พี่น้องดอกไม้น้องปลาหา
คือได้ยินเสียงห้องบาสิละ
อุ้ย
อืมน้องปลาอย่างให้แล้วบัดนี้
ไปเลย
ให้แท้
บอกคือได้ยินเสียงห้อง
นะมาแล้วนะ
ฮะว่าหยัง ห้องว่าหยัง สุหลักว่าเด้น่ะนะ
ดู เห็นน้อยนะก็เสียบ่นิดหน่อยนั่นก็
เอ๊ะชองอันนี้ได้บาทเลย
เด้ยอดนั่น
ไปเบิดเลย
ผูไป
ปูลู
อ่าน้องเตี้ย
ครบ
อ่ามาคางนี่มาคางนี่เตี้ย
น้องเจ๊เก็บเอาแม่หน่อไม้ก็คือปูรู
นี่ คุณหาเราใส่หมก
ตาวาดว่าหน่อไม้ปูรู
น้องเตี้ยเอาใส่ลูกถือไหม โอ้ยเด็กๆนะ
ได้อ่า
โอ้ยแหนงจะอ่าง
โอ้ยแป๊บเดียวนึง
หนึ่งเอาน้องหาเสียค่ะ
เบิ่งหาเสียค่ะ มาอยู่แม่สิหามา
เบิ่งเด้
นี่
อ่ะ
เอาไปให้น้องปลาอันน้อง
อันนี้อันน่ะคือว่าปลออยู่นั่นน่ะอันน่ะน้องมวยเอา
โอ้โอ้
จะทำซับนี่
เบิ่งดูแนวไปน่ะ อย่าลืมนะโตที่สามยอดเด้อเออสามสามโตด
สามโจท
เปลี่ยนมือมือมือน้องปลาคือสิบ่มาแล้วบัดนี้
ประมาณ
ปลาเหือมันออกคือคน
เฮ้ยจะเอ๋
อิหยังบัดนี้
ตายแล้ว
น้องไม้ใต้ก็
ค่อยค่อยค่อยเออทำไมไอ้หัวลืม
อ่าเบิ่งเด้อ
ไม่เดียว เอออันนั้นเลย
น้องมวยชานต่อบัดนี้ทุกคน
มาหาสิซับทางนี้มา
เดี๋ยวนะ
เพิ่นบ่ให้บ่เพิ่นบ่ให้บ่นางหาทำไม
เดิน แล้วเนาะ
เออรถบ่เนี่ยค่ะ
จักว่าอยู่ลึกบ่จักเนาะ
เออ
ดินมันอ่อน
กระโดดตกปลา สุดแล้วอ่ะ
เออซับเลย เออ
เอออยู่
เอาดีๆลูกน้ำปักมือเลย โอ้คักเลยอย่างเชือดเชือด
เอ๊ะฝานี่สามตาเราเลยนะ
อืม
เดี๋ยว
โอ้ยช็อตช็อตไปอยู่
เอาได้อยู่บ่ตัวนะ ครั้งแรกน้องปลาที่มาหาหน่อไม้นี่เพิ่นว่า
เคยเคยหาอยู่บ่ล่ะเจ้า
บุเคยมาเป็นพวกเธอเลย
บ่เคยบ่ครั้งแรกบ่นี่นะ
แม่น
นี่น้องปลาสับประเดี๋ยวนะตรงเนี้ย
โอเค อ่ะคือ
ได้บ่ ได้บ่ลูก ได้บ่ค่อยได้ลูกใจเย็นใจเย็น
เนี่ย
อ่ะสบายดีน้องเตี้ย
สบายดี
ดูสบายดีน้องปลาปะผูอยู่ผู
ยิ้มตลอดน้องเตี้ยนี่ โอ้ น้องปลาพาลุย
เออได้อยู่บ่ได้
มาสิครับพัน
ได้จักตูดแล้ว
เด้นี่
เช้าตัวนี้ก่อนจะพาไปไป
อุ้ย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 
นี่
เสียมนะ
ไม่ใช่
ลายตูดลายตูด
ไปหาเบ้าก่อนนะ
เดินมาเลย
ใหญ่เข้ามา
ลง
เจ็บไอ้ดิ
โอ้ยน้ำน้ำนายได้อันนี้ก็น้ำไม่อันนี้
ปวด งานสิบอกแม่
โอ้ ย สิได้
จำ เริ่ม
สิได้แกงอยู่บ่มื้อนี้
ได้แกงแต่บุพอกิน
ในแกงแต่บ่กิน น้องเตี้ยเว้าแล้วบัดนี้
โอ้ น้องเตี้ยนี่ตอบเป็นแล้วน้องเตี้ย
เพิ่นเริ่มสู้แล้วน้องเตี้ยบัดนี้ เบิ่งแหน่ทุกคน
ถูกน้องปลา
มีแต่น้ำเนาะสมกับป่าไม้แห้งเลยนี่
จองหาน้องใหม่
สมกับกอไม้กอตอกนะทุกคนเลย
มาได้ทางนี้
อะไร
ปัญหาเบิดแล้ว
มันหายากแน่เนาะยามนี้เนาะ
ครูเขาไปตามกับใหม่เลยหงินเลย ยก
ได้น้องละ
ได้ไม่ได้ก็เอาเอาให้
เด้พี่สอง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 ก็
พี่มือหาหน่อไม้ต้องคนนี้พี่พี่ พี่
เอื้อหลังหน่อยบ่
มือด้นนะพี่ แมน
สบายดี
สุดยอดเลยเนี่ย อ่า
เอาหลานหน่อยนะที่
สุดยอดนี่สุดยอดบ่ได้เก่งค่ะพี่
แต่ว่า แต่แกงจะบ่พอกินนี่แหละ
เออแนวนั้นแหละน้องเตี้ยเอ้ย
คุณความ
อ่าเชียมกันเดียวเนาะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ตัวใหญ่บ่หาเสียงซับคือว่าเป็นตัวใหญ่แท้
จวดจวด
มาเมาตัวเดียวนี่ยังบ่ทันได้ไปทางไหนเนาะ
ถ้าคือหมดครบนะ
บ่
สิพ่อเก่งนะมั่งตัวเดียวนี่กะ
นั่นแล้วบ่
ในเคลียร์ทั้งนี้ลูก
อืม
หมดชมนะ
เป็นตาล่นเท่าไหร่วะนี่
เอา
เอากอเดียวนี่ก็พอแล้วนี่เนาะ
คือสิเขียม
อ่ะยื่นให้เป็นกำลังใจเนาะ
น้องปลาว่าเป็นเพื่อสัตว์
ป้าเหงื่อเต็มหน้า เบิ่ง
ห่อนแห้ง
นี่เบิ่งใกล้ๆหุ่นเต็มหน้าก็ยังงามอยู่เลย
เพื่อสิออกสถานการณ์นั้นรีบติดก็อยู่แล้วพอ
โอ้โอ้
ลูกกิ๊บในเด้อเมาแต่ก้นมาไหม
อืม กิบหล่นบ่
เห็นบ่ล่ะ
บ่
ตามไม่
เพิ่นเสียบหาชื่อดอกอันนั้นนะ
ถ้าสมมติว่าเจอหน่อไม้นั่นจะเป็นอะไรดังจุ้ย
มันก็ดังอ้วนแล้วแหละ
นังงวด
หลังอวดน้องว่าเนาะแต่ว่าเราหลังจุ้ยน้องว่าหลังอวด
เด้คือว่าเจ้าสอบบางทีนี่คือเห็นเขาอันแรกๆอยู่นะฮะเบิ่งดูตัวนี้ทางนี้
อันนี้บ่
ข่าวลักแรนบ่ข่าว
เออ
ขาวซื้อได้แต่บ่มีหน่อไม้
ขาวเป็นแว่นบ่พี่น้อง
ข่าวเป็นชาวชาวลักแรนใช่ไหม
บ่ละมั่งน้องล่ะ
ป้าไปกอใหม่หน่อยมีอีกบ่
นี่นะของผู้
ไปน้ำให้น้องปลาพาน้ำ
อ้า แม่นบ่คนมาหาหน่อไม้เนาะให้คนสิไปลุยศึก
ป้า ทีมงาน ต่างดวดๆไป
ล่าสัตว์ป่า
ไปพี่น้องเลย
แม่มาตอนตอนนี้นะโอเคบัดยังรวดอยู่ตอน
พากันย่างรวดเมื่ออีก เบิ่งทุกคนเลย
น้ำลายดีพี่น้องเลย อืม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 เลยเนาะอ่ะจังใดก็ถือว่าโอเคค่ะพี่น้องเลยวันนี้ก็ น้องปลาเป็นข้ามาเลาะเบิ่ง น้ำในห้วยในห้องเนาะแล้วก็หาหน่อไม้ก็มาให้พี่น้อง
โอ้ป่า
มามามา
ลงลาย
ธรรมชาติเท่านะ สนุกอันนี้นะสนุกเลยเขาจะว่ามันบ่เจินคือพังเชเนาะแม่นมันบ่เพคือดังทำแผลเนาะ
บ่เจอได้มันเจออยู่
อืม
เป็นเพลงนี้แล้วบาทหนึ่ง
โอ้
ตานุ่น
น้ำไหลพู
ลายแต่บ่
เห็นบ่น้องล่ะ บ่มี บ่มีอีหยัง
บ่มีหน่อไม้
บ่มีหยังบ่มีหยังในกอไผ่เลย
เลย
อืม เบิ่งนี่คือคือสิเมื่อยแฮงเนาะ
ฮ้อน
ฮ้อน เหือท่วมหน้าท่วมตาเลย โอ้น้องหล่าเพิ่นนี่ นี่ก็บ่มีอีกกันบ่
ใบเหียนแท้อันนี้บ่ ให้น้องปลาออกเลย
ออกแล้วน้องปลาบ่ไหวแล้วน้องปลาว่ะ
ฮ้อน
น้องปลาห่อนแห้งเลย อ่าโต อ่ะอ่ะโอเคเนาะทุกคนเนาะจังใดก็เดี๋ยวก็
เจ็ดหาแสนจ่ายเลยข่อยบ่มีตังค์
สิ สิอันได้กลับก่อนได้ทุกคนบัดนี้เพราะว่าหาเบิดแล้วก็บ่มีหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ยังบ่ทันออกทุกคนเลย อืมน้องปลานี่ก็คือสิยอมเลยแหละเบิ่งนี่ ฮ้อนแฮงทุกคนเลย อืม
ยอมแพ้ยัง
ยังบ่ยอมไปต่อ
คน คนบ่เคยหาเนี่ยเนาะ
ไปส่งเชียร์ให้เอื้อยมวย
น้องปลาเพิ่นไปต่อเนาะทุกคนเนาะ เออเออโอเคโอเค อ่า นี่เนาะทุกคนเนาะโอ้ ป้าบ่อนที่น้องปลาเพิ่นพามาหาหน่อไม้เนาะทุกคน ก็มีสายห้องเนาะหรือว่าสายห้วยนี่แหละทุกคนเลยกว้างใหญ่เนาะเป็นตาย้านทำทุกคนเลยเบิ่งน้ำไหลนี่ก็ ป้าโตนี่เนาะจากบ่าวศิลัดยืนลงมานี่ก็ หลายเมตรเติบทุกคนเลยกล้าบ่ถึกเนาะ โอ้ อ่าโอ้ นั่นก็คืออีกฝากหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อ่ะมันบ่แม่นแคมของเด้อทุกคนเด้อ <laughs> อันนี้คนละฝั่งห้วยเนาะบ่แม่นคนละฝั่งโค้งฝั่งของเด้อทุกคนเลย เอออ่ะอ่ะโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้บริษัทก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็สิได้ไปอ่าอยู่น้ำรถก่อนเดี๋ยว มัวแต่หาหน่อไม้หรือว่าถ่ายคลิปนี้กลับไปรถบ่เห็นนี่บ่แห้งเนาะทุกคนเนาะ อ่ะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายๆคนเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ่าวศิลัดเป็นกำลังใจให้บ่าวศิลัดเด้อทุกคนเด้ออ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวศิลัดสิขอกล่าวคำว่าสบายดี